การพอเพียงไม่ได้มีคำว่าประหยัด แต่ประหยัดอยู่ในองค์ประกอบของคำว่าพอเพียง
เราไม่เกินตัว เราไม่อวด เรามีแล้วเราแบ่งปันคนอื่น
เรามีความสามารถที่จะซื้ออะไรก็ได้ แต่ไม่เป็นหนี้เป็นสิน นี่คือความพอเพียงของพี่ ประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจโฮมสเตย์ของพี่
คือความสุขของทุกคนในหมู่บ้านนะครับ มีกินทุกวันนะครับ
ใช้ภูมิปัญญาเนี่ยแก้ปัญหาให้ได้ มีการวางแผนที่ดีแล้วก็แม่นยำนะครับ ความพอเพียงคือความยั่งยืนครับ
ชุมชนบ้านบัวอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา มีประชากรอยู่ 236 ครัวเรือน จุดเริ่มต้นคือมีชาวบ้านที่ป่วยเป็นโรคทางโรงพยาบาลเขาต้องการเลือดนะชาวบ้านเจาะเลือดช่วยแล้วแต่มันเจาะไม่ผ่านนะครับผ่านแค่หนึ่งคนพอชาวบ้านมีสารพิษตกค้างในเส้นเลือดเราได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เราก็ปลูกผักกินเองทางชุมชนของบ้านบัว ตอนนี้ก็ไม่มีสารเคมีที่ตกค้างในเส้นเลือดไม่มีสักคนแล้วครับ ทุกคนก็มีความสุขด้วย
คือผมเริ่มต้นตั้งแต่มีโครงการของในหลวงร.9ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้ความรู้ในการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยทำสวนทำนาเลี้ยงวัว
จากปู่ย่าตายายอายุมากแล้วผมก็ได้สานต่อทำนาหลังจากฤดูการทำนาเสร็จก็จะมีปลูกพืชหลังนาหลักๆที่เน้นก็คือเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวหรือข้าวสาลีนะครับเน้นกินไว้ก่อนเหลือก็ขายครับผม
ตอนแรกก็มาคือปลูกบ้านทำสวนเป็นหลังตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นหลังแรก การตอบรับของลูกค้าก็ดีขึ้น ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาพักด้วย แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงก็หมายถึงว่าคนที่มาพักโฮมสเตย์เนี่ยได้ดูสวนไปด้วย ได้กินผักปลอดสารไปด้วย รายได้เนี่ยพี่ก็ทำบัญชีครัวเรือนต่อยอดอะค่ะ เอาไปฝากธนาคารไว้นะ บ้านหลังนี้ก็เป็นผลของเงินที่ได้หลังแรก ค่อยๆทำค่อยๆทำไม่ได้ไปกู้เงินมา
ปัญหาหลักของผมตอนนั้นก็คือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หมอก็แนะนำให้กินพวกผักผลไม้ที่เป็นเส้นใยทั้งหมดอะตัดสินใจกลับบ้านปลูกพืชผักมีโรงเรือนผักได้กินของที่ปลอดสารจริงๆ ปัญหาเรื่องสุขภาพมันหายไปโดยปริยายไงอยู่มาวันหนึ่งก็ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับปราชญ์ทั่วประเทศอะได้เตาแกลบลักษณะเด่นของแกลบหาง่าย มีในชุมชนแล้วเอามาประยุกต์ใช้ตรงนี้ มันคือเศรษฐกิจพอเพียงของผมนี่แหละ
ทำจากสานไม้ไผ่ทำพวกเข่งแล้วก็สุ่ม อันนี้ที่นอนแมวค่ะ แมวเขาชอบขายของคือถุงเงินค่ะ มีวัตถุดิบมาจากหมู่บ้านของเรา แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบอาชีพไหน บางคนก็ไปชอบทำสวนไอ้เราก็อยู่กับพวกไม้นี่ไป ไม่ใช่ว่าได้ร้อยแล้วไปเกินร้อยมันไม่ใช่เศรษฐกิจแล้ว อยู่ให้เป็นนะลูกมันถึงจะได้ เราอยู่พอกินไง เราก็มีผักมีอะไรปลูกไว้กินด้วย เราเหลือกินเหลือใช้เราก็เก็บขายได้ มันอยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละ
ผมจบอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน แรกๆก็เปิดร้านซ่อมทีวีซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ จนถึงปรินเตอร์ แล้วก็เจอโควิดอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยไหว หันมาปลูกผักกินเองนะครับ เลี้ยงไก่ไข่พันธุ์มาจากห้วยฮ่องไคร้ครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับของโครงการพระราชดำริเศษผักเหลือเราก็เอาเศษผักไปเลี้ยงไก่ เราก็จะได้ไข่ไก่อินทรีย์ ตอนแรกๆก็ไม่ไหวครับ <laughs> ตอนแรกเอาเงินเป็นตัวตั้งเลยครับ เราคิดว่าเราทำกี่แปลงได้เท่าไรคิดออกมาเลยนะ เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนที่จะไปทดแทนรายได้ที่เราได้มาเฟลไปหมดเลยครับเพราะดินแต่ละที่ฤดูแต่ละฤดูไม่เหมือนกัน ฉะนั้นค่อยๆทำประมาณตัวเอง เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ถ้าเรามีอาหารที่ดีนะแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นกินด้วย happy ครับ
น้ำนี่เป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงของคนตำบลบ้านตุนทั้งตำบลครับถ้าไม่มีน้ำเราก็ทำไร่ทำสวนไม่ได้ทั้งปีเนาะแล้วก็อีกอย่างก็เอาน้ำนี้ไปอุปโภคบริโภคด้วยเราปลูกต้นไม้เสริมไปเรื่อยๆเนาะขึ้นไปปลูกต้นไม้ที่มันดูดซับน้ำไว้เราจะช่วยกันอนุรักษ์ไว้เนาะเผื่อไปคนรุ่นหลังเขาจะได้มาศึกษา
ถ้าเรามีความพอเพียงเนี่ยชีวิตเราจะสุขสบายเลยครับนำมาใช้ตลอดเลยครับมีประโยชน์มากมีความสุขดีครับเราไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรใครเราทำเองในแปลงนาของเราเนี่ยเราพึ่งพาธรรมชาติของเรานี่แหละ
ถ้าทุกคนทำได้เราทุกคนจะมีความมั่นคงในชีวิตครับ
การทำเกษตรก็ดี การประกอบอาชีพอื่นก็ดี เราพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดก่อน ลดรายจ่ายนะครับ เพิ่มรายได้
การอยู่พอกินของในหลวงเขาสอนไว้อย่างนี้ไม่ให้เราเกินตัวอยากให้ทุกคนเอาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9ของเราไปลองดู
จะได้รับความสุขกลับไปวิถีชีวิตพอเพียงมันมีอยู่จริงมันสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขขอให้มีแนวคิดที่ริเริ่มความพอเพียงออกแบบได้ค่ะและชาวบ้านที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าพอเพียงเขาจะจนไม่ใช่นะเขามีเงินเขาอยู่อย่างพอเพียงแต่เขาก็ขยันทำมาหากิน
จะให้ผมย้ายไปอยู่ที่อื่นผมไม่ไปหรอกผมอยู่ที่นี่แหละคนในประเทศไทยเนาะเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ก็ให้มีความสุขด้วยกันทั้งหมดเลยครับพอเพียงคือการมีความสุขแบบยั่งยืน
เชิญชวนนะครับ มาชมวิถีชีวิตของหมู่บ้านนะครับ ชมโฮมสเตย์แล้วก็ชมฐานดูงานนะครับ สัมผัสชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียงของบ้านบัวเราให้มาเที่ยวบ้านบัวกันเยอะๆนะครับ